cnc อย่างง่ายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเขียนทำที่แขวนหมวกนะครับ ก็ลักษณะชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเขียนชิ้นล่างนะครับ ส่วนชิ้นบนเนี่ยมันเป็นเศษที่ถูกตัดออกมานะครับ มันก็สามารถใช้ได้สองชิ้นเลย โอเค ลักษณะการใช้งานเราก็จะไปติดกับผนังนะครับ แขวนในลักษณะอย่างนี้นะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ เปิดโปรแกรม CorelDRAW ขึ้นมา ลักษณะชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเวลาเราเขียนเสร็จก็มันจะเหลือเศษเนี่ยฝั่งนี้อยู่ครับ มันก็สามารถใช้ได้สองฝั่งเลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นโดยสร้างพื้นที่ชิ้นงานขึ้นมานะครับ เป็น เจ็ด เซนคูณเจ็ดสิบห้านะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแบ่งชั้นที่แขวนก่อนนะครับ ผมจะใช้ประมาณ สิบ เซนนะครับ ไล่ลงไปถึงข้างล่าง แล้วก็เป็น สิบคูณเจ็ด นะครับ แล้วก็ copy copy วางลงไปนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปตรงเราจะมาสร้างวงกลมตรงนี้ครับ ใช้ ใช้วงกลมที่ สาม เซนนะครับ ดึงให้มาอยู่ที่จุดศูนย์กลางได้เลย ต่อไปเราก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็นหก คูณสอง แล้วก็หมุน หมุนสามครั้งนะครับ ให้มันได้ สี่สิบห้า องศา โอเค แล้วก็ดึง ให้มาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ชนมุมล่างก็ได้ครับ หรือจะแบ่งให้เท่ากันก็ได้ ผมเอาชนมุมนี้เลย โอเค แล้วเราก็ จะทำตรงนี้ให้มันเป็นมุมโค้งนิดนึงนะครับ ก็ใช้สัก ศูนย์จุดสาม ก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรวม Object สามชิ้นนี้นะครับ ก็ รวมสองชิ้นนี้ไว้ก่อน โอเค แล้วก็ตัดอันนี้ออก แล้วก็ตัดอันนี้ออกไปนะครับ แล้วเราก็จะมาเพิ่มจุดตรงนี้ แล้วก็ ตัดตรงนี้ออกไป โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้กันนะ มันไม่ถึงเส้น โอเค แล้วก็ตัดอันนี้ออกไป ชึบ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ตัด แล้วก็ ขยับไปตัด แล้วเราก็จะขยับไปตัดของทุกช่องนะครับ ที่เรา ที่เรา เอ่อ ที่เราทำระยะเอาไว้นะครับ ก็ตัด ไปเรื่อยๆ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลบข้างบนออก ห้าเซน เดี๋ยวเราวัดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ห้าจุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดอันนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ไปตัดข้างล่างด้วย โอเค เรียบร้อย ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ของ อ่า อันนี้เป็นพื้นที่ของวัสดุที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็เวลาเวลาเราตัดเราก็จะวางประมาณนี้ แล้วก็พอตัดออกมาก็มันก็จะได้สองส่วนเป็นชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ เราก็เอาไปแปลงไฟล์แล้วก็สั่งตัดได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ดีไซเนอร์ส่วนตัวก็มีเรื่องมาแชร์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ